ขอต้อนรับสู่บรรยากาศการซื้อขายงัวอยู่ตลาดส้มป่อยน้อย วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ โชคดีพาพี่น้องมารับชมบรรยากาศซื้อขายงัวตลาดส้มป่อยเป็นประจำทุกวันจันทร์และวันศุกร์ ตลาดแห่งนี้ตั้งอยู่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับผม เปิดขายทุกวันจันทร์และวันศุกร์ มื้อนี้ งัวหลายกว่าคนซื้อได้อพี่น้องถาม ถามจากอ่าในห้อย ในห้อยเพิ่นมาซื้องัวสิหลายกว่า มันก็เป็นนิมิตหมายที่ว่าพ่อค้าสิได้เริ่มเลือกซื้อ ราคานี่ฟังฟังมึงแล้ว อยากอ่อนหน่อยหนึ่งพี่น้องครับ <laughs> จักเป็นแนวใดผมจัก แต่ละมื้อแต่ละเว้นแต่ละตลาดนี่บ่คือกันจักหม่องพี่น้องไปตลาดวารินกับเมื่อวานก็ อีกแบบหนึ่งมาแต่นี่มื้อนี้ราคาอ่อนเพิ่นว่าจั่งซั้น จักแม่นบ่แม่นเดี๋ยวสิไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่ามันอ่อนแท้บ่หรืออ่อนหรือแข็งจังไดก็บ่ฮู้เด้อพี่น้องพิจารณาตามผมเอานะ ไปไปเบิ่งครับผม
ขายมาขายเบาดีดี
ใส่ไปหาตัวใด ตัวไหนตัวนั้นบ่
แน่ว่าวันนั้นเขาจะขายมาขาด
ตัวนั้นบ่ นั่นบ่ ตัวเราจับอยู่นี่บ่
มาขาดมาขาดมา
ตัวเราจับอยู่นี่บ่หมื่นห้า ตัวแม่นี่บ่ โอ้ พันหมื่นห้าสิซื้อเองดอก ไปเปลี่ยนงวดเถิกบ่ จักโตงวดเถิกจักโต เอา นี่ห้อยมันต่อกันอยู่ครับ
มีผู้รู้ในน้องในน้องผมว่าได้แล้ว
เพิ่นสิซื้อไปเปลี่ยนงวดเถิก
ให้เรา
ใส่ล่ะยายจอยใส่ ยายจอยบ่ สาวงามของจักรวาลมาอีกแล้วคุณปิดหน้าปิดตาเราซื้อหลายเต็มรถแล้วบ่ของเรา เราว่าเต็มรถแล้วบ่ พอแล้วบ่ห่วย เศร้าซื้อแล้วบ่เออยายจอย
เอาข่อยบ่พ่อ
นัดหน้ามันก็เป็นราคาใหม่เนาะ
ข่อยให้เขามากลับครับข่อยบ่พ่อ
แสดงว่าตัวนี้อีหยังนี่ ให้เพิ่นหมื่นห้าเอาไปเปลี่ยนตัวใดเอาไปเปลี่ยนตัวใด โอ้เอา พิจารณาเด้อพี่น้องเด้อซื้อขายเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกันเอาเนี่ย ซื้องัวแม่ไปเปลี่ยนงัวผู้
เอาไปก็บ่ให้เอาไปเอาไปเอาไปอันให้ก็เอาบ่ให้บ่เป็นหยังดอก
เออเขาก็เว้ากันเรื่องนั้นมันเจ็ดพันเขาขายว่าสิบ่ได้ไป
ใส่ตัวใดไปเปลี่ยนบ่
ตัวนี้ล่ะนี่
ไปเปลี่ยนบ่ ไปเปลี่ยนตัวใด
อ๋อบ่ได้
ตัวไหนตัวใด
เพิ่นให้หมื่นหกเดี๋ยวหมื่นเจ็ด
ตัวบักไงนี่หมื่นหกบ่
ไปอันเอาไปอันนี้ อันนั้นคือเนี่ย
โอ้ยตัวบางไงนี่เพิ่นหมื่นเจ็ดพี่น้องมาซื้อเอานี่เด้อ ตัวแม่อีกต่างหากหมื่นเจ็ด
ไปเอาสามพันลูกไปขอขอ
หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดอีหลีบ่
แม่นครับถูกต้อง เดี๋ยวนี้ผมจะเอาหมื่นเจ็ดจะเลยมือนี่ไปกับมันอาจสิขายแพงกว่านั้นอยู่งัวตัวนี้
ว้าย
เอออาจโอ้โห ว่ามือนี่ห้องสองหมื่นครับห้องสองหมื่น
หมื่น
งัวห้องสองหมื่น
พ่ายเท่าไหร่ล่ะตอนนี้เอา
มันเดี๋ยวนี้เย็นนี่สิขายเจ็ดพันกันจังน้อยสิขายแปดพันมันมันเป็นสันบ่มันราคามัน บ่บ่ลดลงนะมันขึ้นนะโอเคราคามันขึ้นนะบ่ได้ไหนลดลง
ห่วย อันสวยกว่านี้บ่ได้แล้ว
สวยเออสวยกว่านี้บ่ได้
ราคาขึ้นเด้
ราคามันสิขึ้น
ขึ้นรถกลับบ้าน
แม่น
ห่วย
เพราะว่าคัน
บอก บอกขายบอกขาย
ซื้อเย็นนี่เจ็ดพันขาย
เท่าไหร่หมื่นเจ็ดบ่
หมื่นเจ็ดขายเย็นนี่
หมื่นเจ็ดพันเด้อเอา
จังน้อยสิขายแปดพันบาทนี่
สูงเมตรสี่สี่สิบบวกบวกตัวแม่อีกต่างหากเพิ่นขายหมื่นเจ็ดเด้อพี่น้อง
เออ สวยมากก็สิขายสูงกว่า ไหนบ่คือหมูได้งัวควายน่ะ
ห่วย งามอยู่เด้อพี่น้องเด้อหมื่นเจ็ด
เออ สวยมากข่อยรับรองว่างัวข่อยบ่ราคาบ่ลดลงมีแต่สิแพงขึ้นนะ
สวยมากขึ้นแท้นอ
ใส่ข่อยเป็นจังซั่น
มองขายเท่าไหร่เอ้ามองขายเลย
มองขายอยู่นี่เจ็ดพันสวยจังน้อยก็ขายแปดพัน
เจ็ดพัน
เออมันเป็นจังซั่นงัวข่อยน่ะ
โอ้เข้าท่าเข้าท่าอุ้ยไปก่อน
เออ
โอ้ไปเลยเว้ยตัวใหญ่
ขายแปดพันบาท
นี่ครับประมาณนี้ซื้อยังกันในห้างซื้อยังซื้อแล้ว เท่าไหร่ตัวเท่าไหร่อย่างงี้ เรียบร้อยแล้วพ่อนานี่ใหญ่อย่างนี้เท่าไหร่เนี่ย
สามหมื่นกว่าครับตัวตัวตัวละสามหมื่นกว่า
ตัวละสามหมื่นกว่า นี่แหละครับ ตัวละสามหมื่นกว่านะครับนี่ประมาณนี้ซื้อขึ้น ขึ้นไปยืนก็ ไปเรียบร้อยแล้วครับ ขายได้อยู่ในพี่น้องตัวใหญ่ขนาดนี้ซื้อได้ครับ
โอ้ยราคามันทุกคนไม่ได้เด็กก็ได้มันทุกคนหรอก
ว้ายลีลาลีลาลีลาแห้งเนาะ หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ด
ข่อยเรียนมาจนว่าอายุหกสิบกว่าแล้วล่ะ
นั่นถามมึง
เย็นนี่เสียวเจ็ดพัน เพิ่นให้หกพัน
เอาสามร้อย
บ่ได้ครับบ่ได้บ่ได้บ่ได้คือผมบ่ขายมันก็เลยบ่ได้
เอา นี่ครับวัวที่เขาซื้อไปยืนคอก
เออ
ไปขุนนะตัวละ
ผมบ่ขาย
สามหมื่นกว่า
ผมบ่ขาย
ตัวใหญ่ๆนะประมาณสี่สามร้อยกับสี่ร้อยโล
จบอยู่แล้ว แต่ว่าจบไปเวลาสวยมามีคนซื้อได้ถือลงได้บาท
มันจะขึ้นแล้วขึ้นเข้ากระบานครับมาบอกไง
เออขึ้นรถขึ้นรถกลับบ้าน
ขึ้นแล้วก็บ้านเฮ้ยราคาขึ้น บอกแล้วราคาขึ้นกลับบ้าน
เฮาเราซื้อกันผู้อื่นบ่ซื้อดอกมีแต่ในห้อยในกันนี่ล่ะซื้อกันอยู่นี่
โอ้ใส่เขาไปเออขึ้นไปข้างแต่นั่นน่ะ
มาวันนี้มานี้ยังมานี้มาใส่เหล็กก่อนเร็ววันนี้พ่อใหญ่ เอาเหล็กโทรศัพท์มานี้พ่อมานี้โทรศัพท์มานี้ขอถามในช่องนี่มองขายหมื่นเจ็ดเนาะใส่เหล็กโทรศัพท์มาเร็ว เหล็กโทรศัพท์มาศูนย์เท่าไหร่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งศูนย์
สี่หนึ่งศูนย์
สี่แปดสามสาม
สี่แปดสามสามมองขายหมื่นเจ็ดแต่ว่าตามมือนี่บ่บ่บ่ขายเนาะ
บ่ครับ
เอาได้ยินเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเด้อเอาง่ายๆนี่แหละผมเนี่ย นี่ตัวขนาดนี้ขายได้ครับ สามหมื่นไปแล้ว สองตัวนี้ก็หกหมื่นกว่าเนี่ยเขาซื้อไปแล้ว เออระวังเล็บไปเด้อหัวหน้าเล็บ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 ติด เล็บเข้าไปในซอกรถนะ เล็บเล็บโอ้โหปึ๊บโอ้ยอันตรายไหม
กูน่ะกูขายหาหมื่นเนี่ยตัวนี้ ขายไปบัดนั้นนี่แม่ติกูว่าส่งปอบ
มึงเอามึงเอาตั้งเดือนเลย มันเป็นปีกายเลย
มามามาเอางงามมาเร็ว
ห้าหมื่นสองพันหาได้เนาะ
พี่เสร็จกันมาเอางวเอางวแดงมาก่อน
เกเร
มา
ทุกมือได้เฮ้ย
โชควาสนาฟาร์มครับมีตัวแดงๆตัวเดียวนี่นี่หัวสนามนี่แหละ
สองครับสองสอง
สองตัวบ่
สองหมื่นหนึ่งพันบาท
มือนี้ มือนี้สิเดี๋ยวบอกว่าน่านพี่น้องบอกแค่หัวสนามนี่แหละครับตัวใดพี่ไอ้ตัวใด
สองหมื่นหนึ่งพันบาท
สองหมื่นหนึ่งพันบาทเนาะ
นอกตั้งหลังตรงอุ้ยสี
ถูกต้องเลยเนาะสองหมื่น
บ่แดดซื้อๆได้มือนี่กันแดดเตรียมตา
แดงแดง ห่วย เด็กเขากล้องพร้อมได้ไหนมาแม่คาตรงคาตรงเขากล้องพร้อมได้นั่น
เออ
ห่วย
ต่อได้เบิดมือ
ตอนนี้มืดมือเลย <coughs> เอาหัวสนามหากินจ่อๆนี่แหละพี่น้องครับ <coughs> สองหมื่นเท่าไหร่
สองหมื่นหนึ่งพันบาท
สูงเมตรสี่
สูงเมตรประมาณสามสิบ
<coughs>
บวกบวกนี่แหละครับ สามสิบบวกนี่ดอก
เนาะลูกอะไรเนาะนี่งามๆครับเคบ่
ตัวนี้
บ่หู
บ่หูครับ
ใบหลอดบ่มีเนาะ
เออ
ใบหลอดไม่มีเด้อตัวนี้ครับผม เอาตัวที่สองไอ
ตัวนี้ยังหกแปดครับ
เคพวกแปดใบหลอดมี
ตัวนี้เปิดไว้หมื่นแปดพันครับ
หมื่นแปดพันเนาะ อ่าพี่น้องเด้อเนื้อหนังมาต้องห่วงเนาะเอาบิดขี้เกียจเนี่ยนะโชว์เนี่ยโชว์เนี่ย <coughs> พูดห้อง <coughs> ห้องก็เป็นพี่น้องห้องเสียงดัง
รับประกันตำหนิครับ
ห้องดังเสียงดังฟังเพราะเออเอารับตอนตอนนี้ ถึงเจ้าดามมาจับบาดหลังบ่นะ
น้ำน้ำมันส้นกันครับ
โอ้เอางามตัวนี้งามพี่น้องงัวหน่อยตัวนี้ ราคา
หมื่นแปดพันบาท
โอ้ยยังถือไปอีกพี่น้องงัวแดงสองตัวนี้ โชควาสนาฟาร์ม จากศรีราชโอ้ยนี่มันถือยังเนาะไปยังไงเศร้าเศร้าได้เศร้าได้
หมูในรถ
เบิ้ง แข้งขาหน้าตากกแข้งกกขา หน้าหลัง สองตัวเปิดราคาย่อมเยาเกษตรกรจับต้องได้น้อยเนาะใส่เลขมาที่ไหนใส่เลขมา ศูนย์ ลืมโทรศัพท์ไปคน อ่ะ
ศูนย์เก้าสี่
อ้าว
ห้าหกหนึ่งแปดเก้าเก้าหก
เออเอาไหม
ศูนย์เก้าสี่ห้าหกหนึ่งแปดเก้าเก้าหก
ครับผมโชควาสนาฟ้ามักชอบทั่วมาโอ้ยแดงๆสองตัว ไปพี่น้องเข้าไปข้างในประเทศนี้ฝนมาตก <coughs> ขออภัยนิดนึงครับผม เสียงเสียงบ่มีมันนี่ <coughs> ห่วย งัวไผ่น้อยมันเป็นแนวหนือ ของพายเนี่ยงามๆนี่ครับนี่ เมื่อยบ่ ขายบ่นี่ขายบ่ มาแม่มาขายงัวเลยเร็ว งามอยู่พี่น้องเอาเหี่ยวแตกเหี่ยวสายสายรถเนี่ยเอา เอาพี่น้องเด้อ แม่ลูกบ่ที่นี่ ลูกมันคืองามแต่เหรอเฮ็ดจังได๋มามันได้งามใบหลอดมีติ ใส่เบิ่งก่อน
โคมโตโคมโต
โคมโตออกมาป้าพี่น้องงัวไทยเนาะไทยแม่นบ่นี่
ครับแม่มัน
ไทยแม่นบ่ แม่งัวไทยออกลูกมาเป็นยังบักแดงเลยพี่น้องเด้องามเนาะ เขาทาเขาทาอยู่ห่วย ไล่สดซะบ่เหรอ
เออ
มันสิคนเห็นหลาย เปิดเท่าไหร่ล่ะโคมนี่
สามแปด
สามสิบแปดเนาะ สามสิบแปดแม่ลูกลูกกับแม่
ลูกแม่อย่างงาม
ลูกแม่ยังงามเลยพี่น้องแดงจึงคืงเลยพี่น้อง แม่เครื่องอมครับ ลูกกับเครื่องแดงเด้อพี่โอ้ยเครื่องดำ นี่แหละครับที่สวย สามหมื่นแปดเนาะ มองขายถือก็นี่มีบ่ บรรดาบรรดาพี่น้องทางบ้านถามว่ามันราคามัน เออพี่น้องที่ถามมาเมื่อคืนเด้อว่านี่ผมให้แล้วพี่น้องซ้ำนี่สามหมื่นแปดมองขายเท่าไหร่เอา
มองไทยก็สิลดหย่อนให้กันอยู่
เออเอาพี่น้องเด้อเมื่อคืนถามผมว่าหาง้อแม่ลูกลูกแม่ให้แน่ว่าราคาใหญ่แพงหลายสามหมื่นแปดมองขายนี่มีอยู่ เออเอา พอละครับโคมแม่ลูกลูกแม่ตัวที่หนึ่ง ถามผมมาหลายหลายครั้งแล้วว่าหาลูกลูกแม่ให้แน่ลูกงัวไทยนี่แหละ มองขายสามสิบแปดเอ้ยมองขายนี่คือก็หนีเด้อพี่น้องเด้อ เป้าอยู่พี่น้องตัวนี้เด้องัวหน่อยตัวนี้ โอ้ยมันจะมืดไปหน่อยนึงเด้อพี่น้องครับ เอา มองขายเท่าไหร่เอา อยากขายเท่าไหร่สาม สามสิบห้าได้ปะ บ่ได้เนาะเอาใส่เลขโทรศัพท์มา เลขโทรศัพท์พอ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
สามสอง
สามสอง
เก้าสามหนึ่ง
เก้าสามหนึ่ง บ้านไหนงัว
ยังซุ่ม
ยังซุ่มหน่อยเด้อมองขายมองขายมีอยู่เนาะแต่ว่ามองห้องไว้คือสามสิบแปด พี่น้องเฝ้าเด้อพี่น้องงามตัวนี้งัวไทยงัวแม่ไทยแต่ลูกลูกออกมางามอีหลี
ไป ได้ยุ่งแล้วแต่ว่าสิบ่ได้มาเห็นกัน
เอาพอตัวงานแล้วเว้ย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมไลฟ์สดอยู่ ไม่เกินแปดโมงครึ่งพี่
นัดว่าหันเพิ่นเอาหัวใหญ่ไปขายอยู่สาม
เท่าไหร่พ่อพ่อ ตัวหน่อยตัวนี้เท่าไหร่ หมื่นแปดพันห้าบ่ โอ้มันนี่งัวแดงหลายพี่น้องแล้วเขางามดีถึงเลยงัวสาวหน่อยหมื่นแปดพันห้า แต่แม่นี่แหละดาวกระจายนี่แหละ หมื่นสี่พัน หมื่นสี่พันห้าร้อย เป็นอย่างคือดาวกระจาย ผ่านการต่อสู้มาเห็นบ่ ผ่านการต่อสู้มาครับเออมันถือไปหน่อยนึงเนี่ยตัวนี้ตัวนี้งามตัวนี้งาม เออคุณพ่อมาจากบันวานค่ำ
ครับงัวไทยประจำบ้านครับ
ถูกต้องถูกต้องสีสวยเลยสูงเมตร เมตรยี่สิบกับสามสิบเนาะ ราคายังต่อได้อยู่พี่น้องเด้อตัวนี้ง้อช่วงนี้ง้อเลี้ยงพ่อเอาไปอยู่พี่น้องมันบ่แพงนะ ง้อเลี้ยงพ่อซื้อไปอยู่มันบ่แพงนะพอเนาะ อ่ะ ง้อไทยนี่แหละครับผมไซส์เรียกมากที่ละรอรอรอนี่
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สี่หนึ่งสี่
สี่หนึ่งสี่
สามสี่หกหก
สามสี่หกหกหวานค่ำทรงขอประกวดเอาไทยยังสูง ต้นนั้นมันติดมันเป็นตุ่มมันเศร้าอะไรพี่น้องแต่ว่ามันก็
บอกกับพูดนะครับ แล้วผมไม่ได้ใส่ยาไม่ได้ใส่จิ้มหาย
เอา
ผมใส่ผมไม่ได้แต่งอะไร
งัวเอฟเด้อพี่น้องเด้องัวเอฟงัวเอฟ งัวสายเอฟเด้อพี่น้อง ลูกผู้ใดเนาะคุณคุณคุณแม่นี่ สายเอฟลูกผู้ใดนี่หูบ่ล่ะงูงัวเจ้าน่ะ เอาเอาเอาโฉนดเอาเบิ้งกลางโฉนดเบิ้ง ว้าย ใบโฉนดก็มีพี่น้องงัวเอฟเด้อพี่น้องนานใบเพชรมีเด้อพี่น้อง ใบเพชรมีเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยมันตามันตามีแต่มันจับบ่ได้หูแต่มีใบโฉนดมีพร้อม เอาอ่านลงพี่น้องเด้อผู้ใดเห็นกันเนี่ย ใบเพชรขึ้นใบเพชร ครบครบครบเอาการันตี แต่ดูบักได้ ดูบักได้กับไปอ่านเอาพี่น้องแต่หูแต่ว่าใบใบเพชรมี อันนี้คือคอกครับข้างบนนี่คือคอกเลขคอก L L E ข้างล่างต้นที่ศูนย์สาม คอกทุกอย่าง สวยๆตัวนี้ครับใบเพชรมีดูลองเอาเรามันต่ำกันนะตัวนั้น หุดตันบ่ไหนหุดตันวะ บ่หูย่ายๆหมูเนาะ เอาหมูนะครับแต่ใบเพชรมีเด้อพี่น้องเอาน้ำลังบ่ขาดเลย ปวดเหี่ยวก็เป็นเหี่ยวเป็นน้ำพี่น้องโอ้ยเหี่ยวก็เป็นน้ำพี่น้องเด้อ ว้าเอาท่าว่าเหี่ยวก็เป็นน้ำเอาเหี่ยวออกพี่น้องครับ ยังตะขี่เขียนขี่ออกมายังคักกว่านี้ เท่าไดย่าอยากได้เท่าได ห้องไว้เท่าได
สามหมื่นเก้าค่ะ
สามหมื่นเก้าบ่ โอ้ขอทาเนาะ ใบเพชรมี บักกระดงขายให้น้ำบ่แถมน้ำบ่ขันเขาซื้อ
เสื้อแถมอยู่ค่ะ
<laughs> ง่วยถึงไหนเลยยาย
มันเป็นสีเกตค่ะ
ศรีสะเกษเนาะความสูงว่าประมาณเมตรสามสิบบวกบวก ความสามสามสิบบวกบวกครับ หางก็ดีกกแข้งกกขา เมื่อกี้ใบเพชรมีแต่ว่าผมโมโหเดี๋ยวผมบ่ได้เอาเป็นตามากกัน อ่านบ่ออกพี่น้องครับใบเพชรเขา เอาสามหมื่นเท่าไหร่ก็เอาไหมเบิ่ง
สามหมื่นเก้าค่ะ
สามหมื่นเก้าเงาหนาลึกแม่พันธุ์อายุนี่ประมาณ ถามอายุเขาบ่ บ่เกินเจ็ดบ่เกินเจ็ดแปดเดือนนี่แหละพี่น้องงวดตัวนี้หางยาวลามดินเด้อ มองขายเท่าไหร่เอามองขายเลย
สามหมื่นแปด
สามหมื่นแปด <laughs> มองขายเลยสามหมื่นแปดมองขายอีกคือสามหมื่นแปดอีกห่วย คือกระทาเดี๋ยววะ เอ้าผมเป็นยังพี่น้องมีเบอร์มีเบอร์มีเลขโทรศัพท์บ่
ค่ะ
ใส่มาใส่มา
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์สองหก
ศูนย์สองหก
โอ้ศูนย์สองสี่
เอาไหมเอาไหม
ศูนย์แปดสี่
ครับ
ศูนย์แปดสี่ศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง
ครับ
เจ็ดสามเก้า เจ็ดเก้า
ถือว่าล่ะ
เจ็ดเก้าสามไปสิโต
เอาใหม่เบิ่ง
ศูนย์แปดสี่
ครับ
ศูนย์สองหนึ่ง
ครับ
หนึ่งสาม
ครับ
เจ็ดเก้า
ครับ
สาม
เจ็ดเก้าสามเนาะเอาสามหมื่นแปดพี่น้องใบเพชรมีเรียบร้อยเด้อโง่อยู่บ้านไหนล่ะยะแม่
ศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษเนาะพี่น้องมักโทรมาเด้อทวนทวนเอาดีๆใบเพชรมีตัวนี้ ลามบักใหญ่เลยพี่น้อง เออ ไปคุณแม่ให้มันมันกันมานี่ ไปย่างไปเรื่อยๆไปที่นี่ นี่ก็แม่อีกตัวนึงเท่าไหร่ตัวนี้ครับผู้ทายยังไงนี่บ่ได้ทายเนาะ เท่าไหร่
สองหมื่นพันครับ
สองหมื่นหนึ่งพัน ว่าเขากล้องนี่นี่นี่คนรอๆนี่มามามา
เออเออนี่
นี่ที่พรีเซนต์คุณจ้ะ ไม่ต้องกลัวรอๆคนรอๆง่วงก็งามครับเจ้าของก็เจ้าของก็รอง่วงงามง่วไทยแล้วเป็นเอ้ยลูกกระทบแล้วเนาะเนาะลูกกระทบมาแล้วครับ หกเจ็ดเจ็ดปีกว่า
พี่แน่
ปีแน่ๆ เอา ยุ่งขางก็หมด ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลกันวะสองหมื่นหนึ่งพันเนาะ สูงเมตรสามเกือบเมตรสามสิบบวกบวก ลูกกระทบลูกกระทบ พร้อมผสมเลยครับปีกว่า เครื่องกระดำหางกระยาวอยู่ครับ หมดหมอนั่นสิเต้าเขาเท่านั้นโอ้กระเบื้องจะ ข้างคานแต่ของเนี่ยหมอนั่นดมใหญ่ดมใหญ่ตัวนั้น <laughs> ดมใหญ่เลยเอ้าโอเคสองหมื่นหนึ่งพัน งวดแบบนี้มันให้ลูกงามเลยพี่น้องมันจะให้ลูกสวยนะเนาะ ส่งลูกงามในเวลามันใหญ่ขึ้นมาเพราะว่ามันโค้งแม่มันใหญ่นะ แม่มันใหญ่แม่มันใหญ่ เอ้าใส่เหล็กมาเส้นหัวหน้าเอ้ย
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
หกสองศูนย์ครับ
หกสองศูนย์
สี่สองแปดห้าครับ
สี่สองแปดห้า
ครับผม
สองหมื่นหลอดติดได้บ่ บ่ได้
หน่อยบ่ได้ครับ
ผูมาหน่อยหนึ่งเนาะ
ครับผมมาหน่อยหนึ่ง
ผูมาหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ไปไปที่นี่ เอาพี่น้องครับ งัวมื้อนี้งัวสิหลายกว่าคนซื้อ วัวจะหลายกว่าคนซื้อ คนซื้อก็น้อยก็ งัวมื้อนี้ เพราะว่าเขาก็มีตลาดรองรับเขาอยู่ตลาดก็คือตลาดมืออื่นตลาดอยู่ไอ้เชียงวัง เอาผู้ใดมักก็ชอบโทรมา เอาขอตัวอีกตัวนึงนะครับโคม มาเอางามพอ ขอทำเนี่ยขอทายทำเนี่ย ต่ออยู่บ่ต่ออยู่บ่ต่ออยู่บ่ เท่าไรพ่อถึงได้ เปิดเท่าไรพ่อ สามหมื่นเท่าไรก็
สามหมื่นสามพัน
สองโตเลยบ่
บ่ครับสองตัว
สองโต ตัวละตัวละ
สามหมื่นสาม
ตัวละสามหมื่นสามสองโตพี่น้อง บ่ได้แม่นแม่ลูกกันบ่
แม่กับลูกครับลูก
โอ้แม่กับลูกครับ อุ้ยโทษเด้อพ่อตัวละสามหมื่นสามฮะ มันแม่ตัวนี้มันมีลูกลูกมาสามตัวบ่
ลูกสามตัวเพิ่งส้มไม่เดือนนึง
บ่ขายขายลูกน้อยมันไปแล้ว
ขายลูกหน่อย
อันนี้อันนี้เอื้อยไปเนาะ
ตัวนี้เป็นใหญ่
เอื้อยเนาะสามหมื่นสามเนาะแม่ก็แม่ก็สามหมื่นสามบ่
ครับ
ลูกก็สามหมื่นสามขายไปนี่เป็นตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมียครับ
ตัวเมียอู้แสดงว่าแม่เราแม่ตัวนี้ส่งลูกงามพี่น้องครับตัวแม่สามหมื่นสาม เอางามๆนี่แหละครับพี่น้องเด้อมักโท ง่วงงามอยู่พอ โค้งมันดีเนาะเห็นบ่พี่น้องเวลาง่วงโค้งใหญ่ๆนี่มันออกลูกมามันสิได้ได้ลูกงามเห็นบ่โครงสร้างมันดีเดี๋ยวผมถ่ายให้พี่ โครงสร้างมันได้
โครงสร้าง
อ่านี่พี่น้องเด้อหาง่วงแบบนี้เด้อโครงสร้างดีนมก็มีเนาะ นมก็ได้ครับนมก็สวยๆนี่แหละ แม่เวลามันได้ลูกมันสิออกลูกมันสิเป็นตัวผู้ไอ้ตัวเมียตลอด ผมผมผมสังเกตหลายคอกเลยครับ นี่ก็น้ำรางยาวเลย สามหมื่นสาม ที่สวย สามหมื่นสาม มาเอาเลขมาเลขมา เลขโทรศัพท์พอเลขโทรศัพท์พอ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่แปดสี่
สี่แปดสี่
เจ็ดหกเก้าเจ็ด
เจ็ดหกเก้าเจ็ด เอาพี่น้องเด้อมักชอบโทรมางวดตัวนี้บ่พลาดซื้อไปตัวนี้บ่พลาดพี่น้อง ลูกเราขายไปก็คือตัวแม่คือกันเนาะ
ตัวแม่
ลูกก็เป็นตัวแม่เอ้าผ่านตัวนี้ผ่านผ่าน ผ่านผ่านได้สวยเลย สวยครับ นี่อีกตัวหนึ่ง อ่าพี่น้องครับ โอเคโอเค ได้สามนาทีก่อน ว้ามือนี้งัวแดงหลายเลยพี่น้อง แดงกับหลาย โอ้ งัวนี่ขี่เยอะ
ไปบ่ครับบ่ไป
โอ้ถอดอาวุธตัวใดครับนี่ไฟเลยหัวไฟ หัวน่อง
หมอเสือครับ
ฮะ
นี่ของหมอเสือ
โอ้
พี่ครับพี่พี่
โอ้มันเป็นอะไรถืออาวุธอยู่นั่นก้อนตอกตะปูอยู่นั่น
สองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้าบ่
ครับผมรับ
พอพออยู่เนาะ
ทุกอย่าง
รับประกันทุกอย่างเนาะ อุ้ย
สองหมื่นห้าพัน
โครงสร้างสูงเมตร เมตรนี่ประมาณเมตรสามสิบบวกบวกเกือบสี่สิบ ความสูงสาวหน่อยต่างหากเนาะ สาวหน่อยที่ นี่สาวใหญ่ลูกนึงเลยบ่ อ้าวง่วงง่วงง่วงแยกลูกครับ ลูกขายไปแล้วลูกขายไปแล้ว เอา ในห้อยไอ้ไอ้พ่อค้าที่เป็นให้ผมไทยโครงสร้างยาวๆมือนี้มันดีอย่างหนึ่งมันมันมันบ่แออัดนะตลาดสมไปหน่อยมันสูงมันสิแออัดผมไทยยาวๆไปเลยพี่น้องง่วงมันหลายเดี๋ยวมือนี้ง่วงหน่อยผมเลยไทยเห็นเห็นโครงสร้างมันได้หลายนี่ ต่อราคาอยู่ครับ สวยๆตัวนี้สวย ครับผมครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่เพราะได้เย็น ใช้เหล็กใช้เหล็กมาพี่โทรศัพท์พี่โทรศัพท์พี่ ศูนย์
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าสอง
สองห้าสอง
แปดศูนย์หนึ่งสี่
แปดศูนย์หนึ่งสี่ ราคาทวนไหมเบิ้งครับ
สองหมื่นห้าพันห้าต่อรองได้ครับ
สองหมื่นห้าพันห้าเนาะเออเอาพี่น้องมักชอบโทรมาเอ้าประเทศไทยเงี้ยวๆเด้อพี่น้องเพราะว่า ตลาดมัน มันยื่นได้ไกลๆนะ พี่น้องทางบ้านเพิ่นว่าไทยให้ไกลๆเห็นว่างัวสิเหยียบตีมันมันสุกน่ะแม่นบ่ล่ะ นี่เนี่ยมันได้ใกล้ๆแท้ละเพิ่นนี่เอาพี่น้องครับ โอ้ย รถก็โทษตามพี่น้องงัวก็จากไทย รถปุ๋ยมาฮอดเราประเทศนี้ก็เอ้ากู เอาเอา ตัวใดครับ เอาเบิ่งสาวตัวต่อไป สาวตัวต่อไปเว้ยมื้อนี้มื้อนี้มันจะอืดๆนึงพี่น้องเพราะว่า เท่าใดเนาะตัวนี้ตัวสาวๆนี่มันขายเท่าใด
แม่ท้องครับ
ท้องแล้วบ่
ประกันท้องครับ
ไว้ซะก่อนเนาะสับบ่ได้เนาะ
กันท้องบ่
ครับ
เพิ่นให้เท่าใด
ให้หมื่น แปดพันหาครับ
โอ้เก็บไว้ก่อน หมื่นแปดพันห้ามันสิเสียตลาดจะไปฝากขายมัน
แม่น แม่นครับมันผมไปตรวจท้องแล้วไหม
ตัวแล้วบ่
เอาไปซื้อแม่นครับ
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วครับ
ห่วยหมื่นแปดพันห้ามีในท้องได้ทั้งสองตัว
แม่น
เกิดออกมาขายมันตัวแม่ยิ่งแต่กำไรเลยเนาะงัวท้องเด้อพี่น้อง
ผมเดี๋ยวสองหมื่นน้ำเพิ่นเพิ่นให้แปดพันหา
โอ้ห้องว่าอยากได้สองหมื่น
แม่นครับจะได้สองหมื่น
มันขายกันอยู่ประมาณแค่พันหาเองนี่เนาะ
แม่นครับขายเป็นพัน
ขายกันอยู่พันหาเองนะอุ้ยพี่น้องฟ้าวเมาเด้อ
ท้องผมตรวจท้องประกันท้องครับต้น
ท้องบักได้ไปมีใบหลอดดีบ่
ท้องมันไอ้เขาบ่ได้สมหลอดเลยครับสมโตน้ำบานครับแม่น
สมโคมโตบ่ งัวไทยเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นห้องสองหมื่นแต่ว่าเขาให้ละหมื่นแปดพันห้าพอเอาไว้อยู่พี่น้องมันงาม
ตัวดี
ได้จักเดือนจักเดือนละประมาณสี่เดือน
ได้ห้าสิบสองมือครับ
อ่านเอาคนนี่ล่ะใส่เลขมาใส่เลขมา
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สี่ห้าเจ็ด
สี่ห้าเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์
เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์
ครับ
ง่วยจังไดเนาะครับ
ยังชุ่มหน่อยครับ
ยังชุนหน่อยเด้อ
ครับ
ชื่อสีไปกำไรพี่น้องเด้อสิบอกให้พี่น้องว่าต้องไปซื้อดอกงัวนี่เอาตัวนี้มันทองอยู่แล้ว
แม่นครับผมประกันทองตัวนี้ครับ ประกันทอง
งัวทองประกันทอง
ครับ
ทองเรียบร้อยเนาะ
ครับผม
ห้องสองหมื่นเจ้าเขาให้ละหมื่นแปดพันห้าบ่ทันขายใส่เลขโทรศัพท์มาอีกรอบนึง
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สี่ห้าเจ็ด
สี่ห้าเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์
เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์
ครับ
เอาพี่น้องมักชอบโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ งัวทอง รับประกันทอง สองหมื่น มักชอบโทรมาครับผม เอาทายก่อนมักเจ็ดตรงงามกว่าไทยแน่นอนเนี่ย ใส่เลยอีกรอบอีกรอบนึง
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สี่ห้าเจ็ด
สี่ห้าเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์
เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์
ครับ
ยังชุมหน่อยได้พี่น้องได้สองหมื่นแต่ว่าเขาให้ละหมื่นแปดพันห้า ไปน้องให้มาเด้อมานี่น้องน้องงัวทองครับผมตัวเรียบร้อยเนาะ
ครับผม กันทองครับ
กันทอง งัวพอ มันยังไข่เม็ดหน่อยใช่ละพอเอาไปนี่เบิ้ง พอไปนี่เบิ้งใส่งัวยิงใส่กระโต กระโตพอ
แม่นมาเลยล่ะสี่ตัวบ่ได้ขายพอตัวมีแต่กำไรเป็นแสนเลย
เอามา เอามาเบิ้งงัวพอไข่เม็ดหน่อยเด้อเจ้านี่ เอาอะไรมาทีละตัวพอตัวแดงป่ะ
แม่น
ตัวแดงอะไรปานไหน
เศร้าหา
สองหมื่นห้าโอ้พี่น้องมาหาเอาไว้เนี่ย
สองหมื่นห้าพันนะครับ ลูกออกไปแล้ว
สองหมื่นห้าเนาะตัวนี้เนาะ เออ
อ่า
สุดยอดสุดยอดสุดยอด พี่นะ
ต่อลงได้ครับ
ต่อลงไหนเนาะ
อ่า
ต่อลงไหนได้พี่น้องไม่ต่อขึ้น <laughs> ตัวนี้สองหมื่นเท่าไหร่ก็เอาไหม
สองหมื่นห้า
เอาไล่ทีละตัวเร็วตัวนี้ตัวนั้นอีก
ห้าต่อลงได้
ตัวนั้นอีกตัวนั้นอีก
ตัวนี้สองหกห้า
สองหมื่น
ต่อได้อีก
สองหมื่นเท่าไหร่ก็
สองหมื่นหกพันห้า
สองหมื่นหกพันหาเนาะ
เออตัวนั้นก็หกพันหาคือกันนั่นฝากกันไป
สำคัญเนาะ
ตัวสี่ตัวแม่นหมดเลย
สี่ตัวราคาสำคัญเลย
แม่สาวอ้อๆนี่
เอาออก
ตัวนี้สองสองห้า
เอาลูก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 ซอยทำมาหากินเด้อ สำกัดต้นตัวนี้สองหมื่นเท่าไหร่ก็
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
ตัวนี้หกพันห้า
ครับ
ตัวนั้นก็หกพันห้าเหมือนกัน
ครับ
ตัวนี้สองห้า
ครับ
ได้นะครับ ต่อได้ทุกตัวเลยครับของผมต่อลงได้ครับ
ต่อลงได้เนาะใส่เลขโทรศัพท์มาทีนี้
ตะกี้นี่ครับ
มาอีก บ่เป็นหยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่ให้เดี๋ยวหาใส่ให้คุณพ่อคอมเมนต์เดี๋ยวผมสิหาเบอร์ให้เด้อพี่น้องเด้อผมผมผมมีเบอร์ผมมีเบอร์เราอยู่
ต่อได้ต่อลงได้ทุกตัวเลยครับ
เออพ่อคอมเมนต์หน่อยครับผม
มักตัวไหนเลือกเอาเลยครับ
พี่สวย เดี๋ยวผมสิใส่เบอร์ให้นะพี่น้องเด้อผมมีเบอร์เราอยู่
ใส่ใส่เลยครับ
ผมมีเบอร์เราอยู่ คุณพ่อทำอะไรก็โทรมาหาผมศูนย์แปดศูนย์หกหนึ่งเก้าสองห้าเก้าเจ็ด ครับ งัวเรางามพี่น้องเด้อตัวนี้งามตัวนี้งาม พ่อกับแม่น้อย เอ้า สรพงษ์กับสมบัติเมธานีมันอยู่คู่กันเนาะขายตัวเท่าไหร่ จะได้ตัวเท่าไหร่พอ
ตัวละสองพันห้า
หมื่นสองพันห้าหมื่นสองพันห้า สรพงษ์กับสมบัติ โอ้เอาเขาทาอยู่พี่น้องเด้อซื้อไปไว้พี่น้องไปใส่ยาเนาะ แต่ว่ามันสิมองมองมันสิลำบากคือมองเกี่ยวหญ้านี่แหล้ว <laughs> เอองัวตีเป็นเนื้อไปพี่น้องเด้อ ตีเป็นเนื้อไปถือฝน มองมันนั้นลำบากคือมองเกี่ยวหญ้าพี่น้องบ่ได้มี เดินหญ้าไปเกี่ยวเลยเนาะอย่างดีเลยเนาะ เอาพ่อซื้อพี่น้องมันเอาแพงงัวเนื้อ มาได้ใส่แล้วคุณพ่อ มีเลขว่ามีเลขเบอร์พอ ใส่มา
ศูนย์แปดเจ็ด
ฮะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดเจ็ดเจ็ด
แปดเจ็ดเจ็ด
ศูนย์เจ็ดเจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดเจ็ดห้า หมื่นสองพันหาเด้อพี่น้องเด้อหมอขาย เออเอาเครื่องตัดหญ้าเฮาดีๆนี่แหละเนาะ <laughs> โอ้ผมต่อราคาผมจะหัวเรอดผม
ยังกับผู้ใดดูกับผู้ใดรู้อ่ะ
ไปดูเอาคนนั้นอ้วน เอา สั่นซองอยู่หุ่นคุณนะผมผมยอมลงมาเลยประเทศนี้ ว่า